สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎ คลิปนี้เป็นคลิปรักสามเส้าของกรกฎในช่วง หก เดือนแรกของปี หกแปด มกราจนถึงมิถุนายนนะคะ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงไม่ตรง หรืออาจจะเกิดสลับด้านกันก็ได้ ช่องของเราเน้นที่ลัคนาก่อน แต่ถ้าท่านใดไม่ทราบลัคนา ก็ค่อยดูตามราศีนะคะหรือจะดูสองแบบควบคู่กันไปก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว เราดูสนุกๆนะคะ ถ้าจะดูตามราศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ เริ่มกันเลยเปิดไพ่สามฝ่าย กองนี้ของกรกฎ กองนี้ของแฟนกรกฎ แล้วก็กองนี้ของบุคคลที่สามนะคะ อ่า ขอดูพลังงานของกรกฎหน่อยค่ะ ที่มีรักสามเส้า หก เดือนแรกของปี หกแปด จะเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้นบ้างคะ โอ้โห ขึ้นไพ่รักซ้อนขึ้นมาเลยอะ The High Priestess นะคะ ไพ่รักซ้อน อืม เดี๋ยวนะ กรกฎค่ะ หนึ่งไม้ค่ะ The Lovers The Lovers ไพ่สามเส้าอีกแล้ว คือบางคนก็จะพยายามที่จะปิดเรื่องนี้ ไม่อยากให้ใครรู้นะคะ อาจจะด้วยหน้าตาทางสังคมหรืออะไรก็ตามแต่ ทำให้คุณบางครั้งเราไม่ไม่มีที่ปรึกษา เราไม่รู้จะคุยจะอะไรกับใครกับเรื่องราวสามเส้าที่มันเกิดขึ้น ได้แต่เก็บความรู้สึกทุกอย่างเอาไว้คนเดียวนะคะ แต่มันก็มีคนร่วงรู้บ้างแหละนะ อืม ก็มีคนร่วงรู้บ้างแหละแต่หวานมองว่าคุณเองก็พยายามที่จะเอ่อ รักษาความสัมพันธ์อย่างเต็มที่นะคะ ถามว่าจบไหมตอนนี้ก็มองว่ายังไม่จบ เพราะว่าทั้ง The High Priestess ทั้ง The Lovers เนี่ยมันเป็นไพ่รักซ้อน ไพ่รักสามเส้าโดยตรงนะคะ แล้วมันขึ้นมาตัวตนของคุณกับแนวโน้มเนี่ย มันก็อาจที่จะยังคงจะต้องดำเนินแบบนี้ต่อไปอยู่ มองว่าตรงนี้มันมีความพยายามที่จะ ที่จะปกปิดหรือว่าที่จะไม่ให้คนจับได้ ไม่ให้คนร่วงรู้หรอกว่าเรามีปัญหาความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามเก็บไว้เงียบๆอะไรเงี้ย แต่ว่าผู้คนก็ก็ชอบอยากรู้จังเลย <laughs> ผู้คนก็ชอบอยากรู้จังเลย เออ เวลาไปไหนไปไหนก็ชอบถามถึงแฟนเราอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นการจบสิ้นกันนะนะ ในระยะหกเดือนคงจะยืนระยะ นะคะ คงจะทรงๆอ่ะ เออ อาการทรงๆอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ บางคนจะเป็นคนที่เข้ามาเป็นคนที่สามเองนะ กรกฎนะคะ ถ้าหากเราเป็นคนที่สามเนี่ย มีความรู้สึกว่าคุณ คุณอยากที่จะออกสู่โลกแจ้งแล้ว คุณไม่อยากถูกขังเอาไว้เงียบๆ คุณไม่อยากถูกแบบแอบคบ แอบซ่อนคบ ไม่บอกใคร ไม่ ไม่พาไปเปิดตัวสักที ไม่พาออกงานสักที นู่นนี่อะไรเงี้ย คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะออกไปสู่สังคมของเขา ออกไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ในกรณีที่กรกฎเป็นคนที่สามนะคะ แต่ถ้ากรกฎเป็น เป็นคนที่หนึ่งเนี่ย อารมณ์จะพลิกคนละด้านเลย คือคุณจะพยายามที่จะปิดเรื่องนี้เป็นความลับ ไม่อยากบอกใคร ไม่อยากให้ใครรู้ แล้วก็เก็บความรู้สึกทุกอย่างเอาไว้คนเดียวด้วยความอดทนมากนะคะ ด้วยความอดทนมาก แล้วบรรยากาศในหกเดือนนี้มันยังไม่จบกัน ก็ยังคงจะเป็นแบบนี้อยู่นะ มาดูไพ่ของเขานะคะ ไพ่ของเขานะคะ เก้าถ้วยอ่ะ ง้อนะ เขาง้อคุณ เขาง้อคุณ เขาแบบมาเอาใจมาอะไรอย่างเงี้ยกับคุณ เห็นไหม โอ้โห ดันได้ไพ่เดียวกันสิ The Lovers นะคะ The Lovers คุณก็ได้ The Lovers เขาก็ได้ The Lovers ไพ่หมายเลขหก The Lovers ต่างคนต่างรักกันมาก ต่างคนต่างทวินหา ต่างคนต่างรู้สึกว่าแต่ละคนคือคู่ชีวิตอะ ตัดไม่ขาด อารมณ์ลึกๆอะก็คือมีความรู้สึกที่แบบตรงกันอยู่อะเนี่ย เขารักคุณมากตัดไม่ขาดนะคะ พยายามง้อ พยายามเอาใจ พยายามหว่านล้อมทุกอย่างให้คุณยังอยู่ในชีวิตของเขา The Lovers เนี่ยค่ะ ตัดไม่ขาด เพราะว่ารู้สึกว่า คุณคือคู่ชีวิต คุณคือคู่รักที่แบบ รักมากอะ มันรักมากอะ อืม ดูอีกสองใบนะคะ คนรักของกรกฎ แฟนของกรกฎเป็นไงบ้างคะ ไพ่เจ็ด ไอ้ไพ่หกไม้เท้านะคะ หกไม้เท้าคือการยืนหยัดที่จะสู้ต่อ ไม่ว่าอุปสรรคจะมีมากแค่ไหนก็ตาม เรื่องราวนี้มันจะลงเอยยังไงไม่รู้ อุปสรรคจะมีแค่ไหนไม่รู้ แต่ฉันจะสู้ต่อเพื่อความรักครั้งนี้ สิบถ้วยอ่ะ เห็นไหม เขารักมากจริงๆ มันเต็มหมดเลยอ่ะ เต็มสิบ มีสิบให้เต็มสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาก็เลยพร้อมที่จะสู้เพื่อความรักครั้งนี้ เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา The Lovers คุณคือคู่ชีวิตของเขาที่รู้สึกว่าเขาเลือกแล้วอะ เขาจะต้องเป็นครอบครัวกับคุณ เขาจะต้องอยู่กันแบบมีคุณอยู่เป็นคู่ชีวิตต่อไป อ่ะ มาดูไพ่ของคนที่สามนะคะ จริงๆแล้วผู้อ่านสับไพ่นานอยู่นะ แต่ว่าตัดออกนะคะ จะได้ไม่ไม่เสียเวลาเพื่อนๆมากไป อ่ะ ไพ่ของบุคคลที่สามเป็นไงบ้างคะ ของชาวลัคนาราศีกรกฎ เก้าถ้วย ได้ไพ่ใบเดียวกันกับแฟนของกรกฎอีกอะ สามเส้าจริงๆนะ โยง โยงใบเดียวกันหมดเลย เดี๋ยวดูก่อน ดูต่อก่อนนะคะ โอ้เดี๋ยว สองถ้วย เขาก็รักของเขาอีกอะ คนที่สามอะ รักมาก รักจริง รักจัง อยากเป็นครอบเป็นครัว เป็นฝั่งเป็นฝา แบบ อืม จริงจังเลยอะ รักจริงๆ พยายามอีกนั่นแหละ พยายามอีกนั่นแหละ พยายามที่จะทำทุกทางทุกอย่างเพื่อให้ได้ สมบูรณ์เพื่อให้ได้ความรักสมบูรณ์เพื่อให้ได้ความรักมัน เอ่อเขาเรียกอะไรอะเป็นไปตามที่ปรารถนาเนี่ยแม้ว่าจะเครียดแค่ไหนก็ตามนะคะความรักครั้งนี้ทำให้เขาเครียดไหมเครียดนะเครียดเพราะว่าเขาไม่ยอมปล่อยเพราะว่าเขาไม่ยอมไปไหนเพราะเขาไม่ยอมวาง เพราะฉะนั้นถ้ายังที่จะเลือกอยู่กับพลังงานสามเส้าเนี่ยก็ต้องยอมรับกับความเครียดที่จะเกิดขึ้น นะคะปัญหารอบด้านที่จะตามมาอย่างน้อยๆก็สภาพจิตใจมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้โปร่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ รักมาก เป็นห่วงมาก คิด รักมากแล้วรักแบบจริงจังอ่ะไม่ได้มาเล่นๆน่ะรักแบบ ปรารถนาที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวเป็นคู่ชีวิตอะไรเงี้ย นะคะ คนที่สามเนี่ยบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาก่อนก็ได้ อาจจะเคยผิดหวังกับความรักมาแล้วมาเจอคนนี้นะคะความละมุนของคนนี้ทำให้เขาเหมือนกับ เหมือนกับว่าเขาเจอคนที่ใช่ ที่เขารอคอยที่เขาตามหาแต่บังเอิญมันเป็นคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่เพราะว่าคนนี้มีแฟนอยู่แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะให้ตัดตัดไม่ได้อีกอะอย่างเงี้ย ตัดไม่ได้อีกเครียดก็ต้องยอม นะคะพยายามที่จะ ตามหาหัวใจ พยายามที่จะวิ่งตามหาหัวใจรู้แล้วว่าหัวใจอยู่ตรงนี้ นะคะรู้แล้วว่าหัวใจอยู่กับคนนี้แล้วก็พยายามที่จะ เข้าใกล้พยายามที่จะ ยื้อพยายามที่จะทำทุกทางที่สามารถจะทำได้เพื่อให้คนรักคนนี้ ยังอยู่กับเขาเขาอยากดูแลเขาอยากดูแลคนคนนี้ เขามีความสุขกับการที่ได้ได้รักได้อยู่ได้ดูแลคนคนนี้ นะคะอืม แล้วเขาก็มีความอบอุ่นเวลาที่ได้อยู่กับคนคนนี้มันทำให้ตัดยาก อย่างเงี้ยนะคะตัดยากเพราะฉะนั้นบรรยากาศของกรกฎก็เลย เป็น The High Priestess เป็น The Lovers ยังอบอวลอยู่กับพลังงานของสามเส้าอยู่ นะคะไม่มีฝ่ายใดตัดใจจากฝ่ายใดได้เลยเขาเองเขาก็รักกรกฎมาก และเขาเองเขาก็ดูแลคนคนนี้ดีอีกดูแลดีทั้งสองทางมันทำให้ทางนี้ก็รักเขาทางนี้ก็รักเขาเพราะเขาดูเหมือนแบบ โอ้ยอบอุ่นจังเลยดูแลได้เทคแคร์ดีหมดอะไรอย่างเงี้ย ขอ ขอดูไพ่ของกรกฎเพิ่มอีกสามใบสรุปสุดท้ายเป็นแบบนี้แล้วยังไงต่อคะอืมไม่จบกันเลย หกเดือนแรกของปีหกแปดโอ้โหออกมาอีกแล้วอะ แล้วกรกฎได้ไพ่เดียวกันกับคนที่สามนะ <laughs> คือมันมีแต่ความรักแล้วรักจริงทั้งคู่อะ รักจริงหวังแต่งรักจริงแบบอยู่ปรารถนาเป็นครอบครัวจริงจังทั้ง ทั้งทุกฝ่ายเลยอะ มันจะจบกันยังไงล่ะทีนี้นะ รักมากรักจริงเป็นคู่ชีวิตอะต่างคนต่างมองว่าอีกฝ่ายคือคู่ชีวิตที่เลือกแล้ว นะคะ อืมไพ่มีตั้งเจ็ดสิบแปดใบเนี่ยนะในสำรับนึงอะ ยังอุตส่าห์ออกมา <laughs> เหมือนกันอีก สับอีก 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 ขอกรกฎอีกสองใบค่ะ รักมาก รู้แล้วว่ารักมาก ไม่จบใช่ไหม จบได้หรือเปล่าดราม่านี้นะคะ หกเดือนนี้ หกเดือนแรกของปีหกแปด ไพ่ เธอ เพื่อนๆดูสิ กรกฎได้ไพ่เดียวกันกับคนที่สามใบที่สองอะ คือ ไพ่ใบนี้คืออะไร คือพยายามทำทุกอย่าง พยายามทำทุกอย่าง ฉันจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อให้ความรักคนรักคนนี้อยู่กับฉันต่อไป แล้วได้ แล้วได้แบบนี้ทั้งสองฝ่ายอะ ใบสุดท้ายของกรกฎค่ะ ถ้าจะตามนี้ก็ให้ไพ่ยืนยันมาเลยนะคะ ว่าไม่จบ <laughs> ว่าไม่จบ ไม่จบ <laughs> ไม่จบ อยากปรารถนาให้ตัวเองเป็นคนที่ถูกเลือกอยู่ในท้ายที่สุด ยังเป็นความฝันที่ยังมีความหวังอยู่อ่ะ อ่าฮะ ยังมีความหวังอยู่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะเป็นผู้ที่ ที่ถูกเลือก เหลือกันสองคนต้องเป็นเธอกับฉัน อะไรอย่างเงี้ย มาดูแฟนของกรกฎบ้าง มาดูแฟนของกรกฎบ้าง ขออีกสามใบสรุปนะคะ แฟนของกรกฎ รักมากทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายเลยแล้วจะเอายังไงคะทีนี้ แฟนของกรกฎค่ะ แฮงแมนสิคะ เพราะว่าไม่ยอมตัดอะ แฮงแมน แฮงแมนมามันก็ไม่จบ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ไม่จบจริงๆ อืม ไม่จบจริงๆ เพราะว่ารักมากทั้งคู่ไง เลยไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย ห้อยหัวต่องแต่ง นะคะ แก้ แก้มัดไม่ได้ เครียดเลยทีนี้ไม่รู้จะเอายังไง อยากเป็นครอบครัวกับทั้งสองฝ่าย แหม แบบนี้ก็ได้เหรอ ไม่ได้นะ อ่ะ จะเป็นไงต่อคะ แฮงแมนแล้วไงต่อ สองใบสุดท้ายของแฟนของชาวลัคนาราศีกรกฎ หกเดือนแรกของปีหกแปดค่ะ Devil ค่ะ ไพ่รักสามเส้าขึ้นเยอะมาก Devil ไพ่ปีศาจแห่งความโลภ แห่งความหลงนะ เสพติดค่ะ Hanged Man อยู่ติดกับ Devil ยังไงก็ตัดไม่ขาด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือไว้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้คนที่มีพลังงานดวงที่แบบหลุดพ้นจากตรงนี้จริงๆ รักมากอ่ะ มันไม่รู้จะอธิบายยังไง มันรักมาก รักไม่ใช่รักธรรมดา ไม่ใช่รักแค่เล่นๆ ไม่ใช่แค่แบบแก้เหงาเล่นๆ หรือว่าแค่ความเผลอเรอ หรือว่าแค่ความ เอ่อ เจ้าชู้ผิวเผินมันไม่ใช่ แต่มันรักฝังใจจริงๆ เหมือนคนนี้ก็คู่ชีวิตฉัน คนนี้ก็คู่ชีวิตฉัน อะไรเงี้ย คือเขารักทั้งคู่อ่ะ ขาดเธอไม่ได้ ขาดเธอขาดใจอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เออ ทั้งรักทั้งหลงอะเอางี้ ทั้งรักทั้งหลง อืม ใบสุดท้ายค่ะ ถ้าจะตามนี้ก็ไพ่ยืนยันออกมาเลยว่า ไม่ตัดไม่ขาดไม่เลิกนะ ในหกเดือนนี้ไม่น่าที่จะเลิกกันได้ สองดาบจ้า จับปลาสองมือค่ะ เหยียบเรือสองแคม สำหรับเขา กองนี้เป็นไพ่ของแฟนคุณนะ เฮ้ย จับปลาสองมือจริงๆนะคะ ทำไงได้ คนนี้ก็รัก กรกฎก็รัก คนที่สามก็รักนะคะ อืม ทั้งกรกฎทั้งคนที่สามได้ไพ่ใบเดียวกันอีก มันทั้งคู่เลย เขาก็เป็นแบบนี้ Devil ตัดไม่ขาด Hangman ตัดไม่ขาด Devil ตัดไม่ขาด ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด Hangman นะ จะจบยังไงก็จบไม่ลง เพราะว่าหัวใจมัน เรียกว่ายิ่งกว่าโดนเสน่ห์อีกอะ ความรักของเขาอะ มีทั้ง The Lover มีสองถ้วยมาเต็มเลยนะคะ รักจริงๆ รักจริงๆ ตัดไม่ได้ สุดท้ายก็เลยต้องถือดาบสองมือ เหยียบเรือสองแคม จับปลาสองมือนะคะ ช่วงหกเดือนนี้สังฆราช โอ้โห เดอะเมท อืม บุคคลที่สามได้ไพ่เดียวกันกับกรกฎ เนี่ย บุคคลที่สามได้ไพ่เดียวกันกับกรกฎ ไพ่ชนกันสามใบแล้วอะ กรกฎกับคนที่สามอะ จบยาก พยายามที่จะหาทางออกนะ ขอให้ไพ่ยืนยันหน่อย ถ้าหากว่าคำทำนายที่ผู้อ่านตีความออกไป มันจะเป็นในแนวโน้มแบบนี้จริงๆนะคะ หรือว่าจะมีอะไรพลิกล็อกหรือเปล่า ใบสุดท้ายของบุคคลที่สามนะคะ ไม่มีอะไรพลิกล็อกหรอก เพราะว่าราชินีดาบมันแน่วแน่นะคะ แน่วแน่ว่าฉันจะต้องสู้กับความรักครั้งนี้ ไม่ยอมแพ้ สุดทางจริงๆ หรือมันนาทีสุดท้ายจริงๆ ที่จะบอกไม่ไหวแล้วถึงจะยอมรับ เขาอยากที่จะแต่งงาน เขาอยากที่จะเอ่อได้รับการยอมรับ ได้รับการเปิดเผย ได้รับการยินยอมจากครอบครัวของแฟนคนนี้ อยากได้รับการยอมรับ จริงๆแล้วสามใบนี้มันแปลว่าการทำใจปลงชีวิตแล้วออกไปสู่ชีวิตใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เลยนะ แต่พลังงานจากไพ่ที่มาประกอบกันน่ะ มันไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเขาออกไปสู่ชีวิตใหม่ แต่มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเริ่มต้นใหม่ ได้เสมอๆกับคนคนนี้จะไปเมื่อไหร่ก็วนกลับมารักเหมือนเดิม นับหนึ่งเริ่มใหม่ไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็เลยไปไม่ได้สักที ประมาณนี้กรกฎรักสามเส้าหกเดือนแรกของปีหกแปด นะคะ คนที่อยากจะจบอยากจะอะไรมันก็มีบ้างแต่ผู้อ่านว่ามันน้อยไงหนึ่งร้อยเคส อาจจะมีสักเคสสองเคสที่เออโอเค สามารถจบกันได้ต่างคนต่างไป แต่ว่า เก้าสิบแปด เคสนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยผู้อ่านมองว่ามันน่าที่จะ ที่จะยื้อกันไปแบบนี้แหละนะคะ ฟังแล้วก็อย่าเสียกำลังใจ เพราะว่าอะไรเพื่อนๆ มันเป็นพลังงานภาพรวม ถ้าเราจะเอาเป๊ะจริงๆ เราก็ต้องไปดูแบบส่วนตัวนะคะ จับไพ่เอง เลือกไพ่เอง อธิษฐานเอง นู่นนั่นนี่ มันก็จะได้สื่อกับจิตของคุณได้โดยตรง ก็จะแม่นกว่านะคะ อันนี้ภาพรวมก็อาจจะดูแค่คร่าวๆได้เท่านั้น โอเค ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ตรงไม่ตรงยังไงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อย่าเอาคำตอบนี้ไปตัดสินคนรักของเรา หรือเอาไปตัดสินใครในชีวิตจริงนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นการที่ไม่ยุติธรรมกับเขาเกินไป เพราะว่าหมอดูคู่หมอเดานะ ไม่มีใครรู้ดี หรือไม่มีใครที่จะสามารถจัดการหรือว่ารับมืออะไรกับปัญหาในชีวิตของเราได้ได้ดีเท่ากับตัวเราหรอกนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอให้รักสามเส้าที่คุณเจออยู่ จะลงเอยยังไงก็ขอให้เป็นผลดีต่อทุกฝ่ายแล้วกัน ขอให้ทุกๆฝ่ายได้พบเจอกับความสุขที่แท้จริง กับความรักที่แท้จริงนะคะ โอเค ลาไปก่อนคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ